มันคือ สิบหก วาล์วรอบจัดระดับสนาม ดูข้างนอกเหมือนรถพ่อบ้าน ไม่สปอร์ตแบบ fairing แต่ของจริงต้องดูถึงไส้ใน CB-1 คือตำนานที่ผลิตแค่ สาม ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำนวนรถหลักหมื่นต้นๆทั่วโลก ขุมพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน มันคือเครื่องของ CBR สี่ร้อย อาร์ อาร์ ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องที่อยู่บนสุดของพีระมิด สี่ร้อย ซีซี ในปลายยุค แปดสิบ เอส ถึงต้น เก้าสิบ เอส สี่ สูบเรียง สี่ จังหวะ สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ Double Overhead Camshaft สี่ วาล์วต่อสูบ Over Square เน้นรอบสูง กำลังอัด สิบเอ็ดจุดสาม ต่อ หนึ่ง Honda เลือกใช้คาร์บูเรเตอร์แบบสุญญากาศ ซี วี Carb เพื่อการจ่ายน้ำมันเนียนและเสถียร รองรับรอบสูงยาวๆแบบไม่สะดุด top speed พุ่งไปแถวๆ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปัจจุบันจัดเป็น Rare JDM แม้แต่ขนาดในญี่ปุ่นเองก็เป็นรถที่พบเห็นได้ไม่บ่อย